ลูกสาวข่อยค่ะ เวลาเฮ็ดกับข้าวมานอนเฝ้าอยู่ในครัว ฝันว่าลูกน้อยก็บ่ปาน ดื้อมึนบอกก็บ่ฟังเลย หม่องนอนมีเยอะแยะบ่ไปนอนนี่ต้องมานอนเฝ้าเวลาเฮ็ดกับข้าว กลับอีสานอีกค่ะมื้อนี้นึ่งข้าวเหนียวค่ะ เมนูอีสานอีกแล้วลาบหมูค่ะ อันนี้คือเนื้อหมู หมูสับเอามาคนสิเฮ็ดลาบค่ะหันหลังกลับมาก็มาเจอลูกสาวนอนขวง อันนี้คือบักฮุงมะละกอสับแล้วกับแครอทผสมกันสิตำส้มค่ะ อันนี้คือปูเค็มน้ำตาลปี๊บ กินส้มตำคือเก่าค่ะมื้อนี้ ส้มตำลาบหมูนึ่งข้าวเหนียว อากาศมันร้อนแฮงบ่มานอนหน้าตู้เย็นนี่เปิดตู้เย็นออกแล้วไอตู้เย็นมันออกมันเย็นเลยมานอนอยู่นี่ เปิดแอร์ให้คือบ่ชอบหึ หูตั้งละ ออกไปข้างนอกไปลูกไปมันอยู่ข้างในนี่มันร้อน ไปเร็ว อาหารตามสั่งค่ะ มีกุ้งเผา
เอาลงกล่องมะ
นี่คือ
มันจะได้แบบ
ใส่สองกล่องเลย
เออเอามาไม่ต้องใส่หลาย
สั่งกุ้งเผามากินกับส้มตำค่ะ
ใช่นี่ไง นี่อ่ะรวมกล่องไปเลยอ่ะ อยู่ที่ร้องนานอ่ะ
ของอะไรอ่ะ กุ้งเผา
ซีวิตซีวิตกุ้งเผาอร่อยใช่ไหม
เนื้อกับข้าวอีกนะ
ไหนจ๊ะ
นี่ไงที่ตักข้าว
เอามา
นี่ไง
ว้าว
มองไม่เห็นอายุอาวุโสกันหมดแล้ว
ไม่มันมอง
มองไม่เห็นอะไรแล้ว
มาเอามา
วันนี้กินส้มตำกุ้งเผาค่ะ
เอาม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 า
แล้วก็
น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้ม กล้วยกล้วยกล้วยมะละกอกล้วยส้ม กล้วยกล้วยกล้วยมะละกอกล้วยส้ม
เราเจอกันตอนไหนนะฮะเราเจอกันวันไหนเราเจอกันวันไหนฮะคนสวยของเรา ฮะคนสวยของเราเจอกันวันไหนลูกฮะ ตัวเล็กๆเล
มีคนเล่นกับเด็ก
ย ตัวเล็กๆเลย
มีคนเล่นกับเด็ก อันนี้เป็นเห็ดย่างค่ะ
ตัวเล็กๆเลย
อันนี้คือกุ้งย่าง กุ้งเผา กุ้งย่าง เป็นน้ำจิ้ม น้ำจิ้มมีสองอย่าง ยำหมูยอ
อืม เอาเลยพี่ดำพี่เอาเร็วมา
นี่ปลาหมึกย่าง
อืม
กินกับกุ้ง
อืม อุ้ยหอมมากเลยอะไรอ่ะ
มีลาบหมูไหม
ว้า
มีลาบหมูมี
ว
กุ้งเผามีปลาดุกย่างมียำหมูยอ
หนูเลยไม่สั่งส้มตำหนูเลยไม่สั่งส้มตำมาไง เลยแบบว่า
สั่งมาทำไม
ใช่เพราะว่า
อันนี้คือเห็ดย่าง
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่วันหยุดหรอกค่ะ แต่กินเฉยๆ กินตามอยาก เดี๋ยวตำส้มตำซะเลย เบิ่งแหน่ลูกข่อยไล่จั่งใดก็บ่ออกจากครัว เว้าจั่งใดก็บ่ออกจากครัวลูก มันเกะกะได้ คนเขาย่างข้ามไปข้ามมาเนาะ เป็นทองบ่ฮู้ฮ้อน มันคือหลับดีแท้อยู่ในนี้ ออกไปนอนข้างนอกไปเร็วๆ เฮ็ดกับข้าวมื้อใดก็มานอนเฝ้าเนาะ คันแม่นเด็กน้อยก็แอ่วล่ะ ก่อนตำส้มตำค่ะ คือเก่า พริก น้ำปลา น้ำตาล น้ำมะนาว ชูรส น้ำปลาร้า เบิ่งลูกสาว อุ้มออกจากครัวไปแล้วก็กลับเข้ามาคืนคือเก่า โอ้ย ปานเลี้ยงลูกน้อย อันนี้ก็สิเตรียมลาบ ซอยหอม น้ำหวานเอ้ย แม่บอกให้อยู่ไกลๆ อย่าเข้ามา มันพริกป่นนะเนี่ย มันพริกป่นลูก ถอยออกไป เลี้ยงคนก็เว้าง่ายกว่าเลี้ยงแมวอยู่เด้อค่ะ เลี้ยงแมวนี่เว้าบ่ฮู้เรื่องเลย ยิ่งบอกให้ออกยิ่งยับเข้า หนูจะกินลาบเหรอ หืม เอาไหม ให้กินลาบอ่ะ กินลาบหมูเหรอ หรือจะเอาปลาหมึกย่าง หรือเอากุ้งเผา อยากกินอะไร มานั่งเฝ้าอยู่ในครัวนี่ เอาออกไปแล้วก็กลับมาใหม่ ลาบหมูกับข้าวเหนียวก็เข้ากันเนาะค่ะ กับข้าวบ้านเฮา อาหารบ้านเฮา จบแล้วอีกหนึ่งเมนู เป็นลาบหมูแซ่บๆ กับข้าวเหนียวค่ะ เฮ็ดกับข้าวหลายอย่างก็เป็นวุ่นวายจั่งใดดอก ส้มตำนี่หกเจ็ดครกเด้อค่ะ ขั้นต่ำ บ้านนี้กินส้มตำ เฮ็ดกับข้าวก็คือกัน
ออกไป เร็ว
หวานเอ้ย หนู พูดรู้เรื่องบ้างสิลูก <laughs> โอ้ย ว่าเลี้ยงคนก็คือเลี้ยงง่ายกว่าเลี้ยงแมวอยู่เด้อ มึนได้มึนดี บ่ฮู้ไปหลับไปนอน ว่าแต่เวลาเข้าครัวแม่นหาเข้ามาโลด มานอนเฝ้านั่งเฝ้าคอเคลียอยู่กับเฮาเนี่ย บ่ไปไส เอาให้กินก็บ่กินน่ะปลา ขอให้ได้มานอนเฝ้า ตำไปแล้วสี่ครกค่ะ อันนี้เป็นครกที่ห้า ตำปูปลาร้า ตำปูปลาร้านี่ล่ะ อีสานแท้ๆ ของบ้านเฮา แซ่บค่ะ รสจัดจ้าน อร่อยมากๆ มะละกอกับแครอท ถั่วฝักยาวนี้จะใส่เป็นดุ้นๆ เสร็จแล้วค่ะ ส้มตำสี่ห้าครก จบคลิปไว้แค่นี้ล่ะค่ะ ขอบคุณหลายๆ มื้อนี้มีหลายอย่างกับข้าว มีลาบหมู มีส้มตำ มีกุ้งเผา ปลาหมึกย่างเนาะค่ะ แซ่บๆ คือเก่า อีสานบ้านเฮากินกับข้าวเหนียว จบคลิปไว้แค่นี้ล่ะค่ะ ขอบคุณหลายๆ เข้ามาติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ คนทุ่งกุลา ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ